สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็พาน้องทรายทองนะคะ ออกมารวมฝูงนะคะ คุณแม่จ๋า ดูดูดู ดูเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆน้องสายทรายทองจ๋าอาทรายทองจ๋าเร็วๆเลยไหนไหนจ๋าอยู่นะจ๋าทำอะไรลูกจ๋าจ๋าทำอะไรเนาะจ๋าจ๋า
ตามมาอย่างเงี้ยตามมาอย่างเตะอ่อนนะ
ค่ะรวมฝูงนะคะ กลุ่มนู้นนะคะ ดูดูนะคะ ทักทายนะคะ ทักทายกัน เจอกันเยอะทักทายคุณพ่อพ่อเพชร พาน้องมานั่งหน้าคอกมั้ง พ่อเพชร พาสายทองมานั่งหน้าคอกมานี่มานี่เร็วเร็ว พาหนูมานี่เร็ว มาหาแม่แม่น่ะเร็วมาหาแม่แม่น่ะเร็วนั่น ทรายทองอยู่ไหนทรายทองอยู่ไหน มาหาแม่แม่หน่อยลูกมานี่มามา ไม่มาไม่มา <laughs> ไม่มานะคะ แอบทำอะไรนู่นแอบทำอะไรมานี่ลูกมามามา มาทักทายหน่อยเร็วทรายทองจ๋าแล้วทรายทองจ๋าแล้ว จ้าจ๋ามาทำอะไรลูกมาทำอะไรโอ้มาหามาหาพี่พี่บ่ โอ้มาหาแม่แม่มาหาพี่พี่นะคะ อ่ะหนูชอบไหมลูกชอบไหม
ครับสวัสดีครับ ไม่เป็นไรครับโลโก้มาทำงานครับ
ชอบไหมลูกชอบไหมคะเออ
เพื่อนแล้ว
ดูนะคะแม่แม่ดีใจเลยนี่
เพื่อนกลัว อืม
เออเสียงเจ๋วเหมือนเดิม
กลัวเพื่อน กลัวป้าป้านานา ป้านานาไม่ได้ดื้อ
<laughs>
มาจับแต่ดากหนูหนูตกใจ
จับตูดหนูด้วย
หนูจะออก
จับตูดหนู
หนูจะออกคอกแล้วจะกลับบ้านอีกแล้ว
หนูไม่อยากอยู่แล้วหนูอยากกลับบ้านแล้วนะคะ
หนูจะกลับบ้านแล้วหนูไม่อยากอยู่แล้ว
เยอะไปเยอะ <laughs> อยากนอนแล้วนะคะ
วุ่นวายวุ่นวาย
เบื่อละ
วุ่นวายครับ
เบื่อแล้ว เบื่อป้าป้าแล้วป้าป้าเยอะเกินนะคะ ป้าเยอะเกินเลย ยืนรออะไรป้าป้านี่ยืนรออะไรนี่ ก็รวมกลุ่มกันนะคะ รวมกลุ่มกันดูนะคะ ว่าจะเข้ากันได้หรือเปล่านะคะ คุณแม่จ๋า เตรียมความพร้อมนะคะ เตรียมความพร้อมจ้า ก็รอแม่แม่เอฟซีนะคะ
สายทองเตรียมพร้อมไหมนี่
เข้ามาเที่ยวด้วยค่ะนะคะ
สายทองเตรียมระวังจะวิ่งอย่างเดียวเลย
<laughs> ได้ทองเตรียมความพร้อมเหมือนกันนะคะ ความพร้อมหนูคือวิ่งอย่างเดียวนะคะ <laughs> หนูไม่รอนะคะทำมา
เฮียนมาเฮียนมา
หนูวิ่งอย่างเดียวเลย เอออาจจะเออาจจะเอแล้ว
เฮียนมาเฮียน
จะเอจะเอ
หนูเฮียนมานี่เด้อเฮียน เฮียนมาเฮียน ไปเฮียนหนูไปไหนแล้วมานี่มานี่เฮียนมา
อาจารย์เออาจารย์เออาจารย์เอเอาบายบายนะบายบายแม่นะ
มานี่มา
สวัสดีค่ะแม่เลยสวัสดีค่ะ
มานี่มา
แม่แหลนแม่แหลนเป็นยังไงแม่แหลนเพื่อนเยอะจังเลยนะคะ เพื่อนเยอะจังเลย ในเพื่อนเพื่อนคอกนี้เป็นยังไงเพื่อนคอกนี้โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะคะแม่จ๋า ตัวใหญ่ๆจัมโบ้เลย ดีใจนะคะก็เห็นเพื่อนนะคะรวมกลุ่มนะคะ เห็นเพื่อนเยอะดีใจดีใจ อาสายทองดีใจไหมลูกโอ้ดีใจเหมือนกันค่ะหนูก็ดีใจค่ะ ดีใจมากเลยนะคะ แม่แหลนก็พาหนูมาร่วมกิจกรรมนะคะ สายทองก็มาทำงานช่วยแม่เหมือนกันนะคะ แม่ไปไหนหนูไปด้วย แม่แหลนไปไหนหนูก็ไปด้วยค่ะ หนูไปด้วยค่ะ นะคะ
ลูกน้องไปเต้นลูกน้อง
กลับได้เลยค่ะกลับได้เลย จ้า
ทยอยได้เริ่มทยอยได้
เริ่มทยอยกลับบ้านได้ ก็มาอยู่รวมโขงประมาณสามชั่วโมงนะคะคุณแม่จ๋า รวมกันประมาณสามชั่วโมง
ไปด้านหลักหลักชุมมาแล้วไม่แหละ
ดูแม่เหลนทำอะไร มีความสุขนะคะธรรมชาตินะคะ
มานี่มา
นะคะก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ คุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องน้องทรายทองด้วยค่ะ bye bye จ้า อ่ะ bye bye จ้า bye bye จ้า เอออนุร้องเลยเออเสียงดังเสียงดัง เสียงดังมากเลย
จ้าไว้จ้าจ้าก็เสียงจ้า